อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชม นะครับทางช่อง ทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เรามาติดตามนะครับวันพระสิบห้าค่ำ อยู่ที่ตะเคียนเจ้าแม่ศรีบุญเรืองนะครับผม วันนี้ก็ยังมีผู้คนเดินทางนะครับมาขอโชคขอพรขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียน ศรีบุญเรืองนะครับผม วันนี้นะครับแอดเดินทางมานะครับว่าจะมีพ่อพราหมณ์ จะมาทำพิธีนะครับอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนทอง นะครับ วันนี้ดูอะไรเนาะนะครับดูกันนะครับผมนะครับ ส่องอะไรกัน
สามหกสอง
มัน มันเจ้าของเราปะเนี่ย
สามหกสอง
อืม
นี่นี่
สามหกสอง
โอ้ เอาเอาเอา
สามหกสอง
เอาหกหกสองสามหกสอง
โอ้ย
ขึ้นมา
มันสนะ
มาเลยเนาะ
ชัดยังก็เขียนไว้เลยนะ
นี่
ไหนเน่น
หกสอง
สาม
สามหกสอง
ถึงแล้ว
มักหลายมักหลาย
เจ้าของกันปะเนี่ยเจ้าของเพิ่นมาก็มากอดกันทั้งสั้น
มักอีกแล้ว
จดจดจดพี่น้องจดจด
มากอดเพราะแต่กอดปุ๊บ
กอดปุ๊บเลขโพเลย
ชัดยังก็เขียนไว้เลยนะครับแต่ไม่ได้เขียนนะครับผม
บ่
ไม่ได้เขียนนะครับไม่ได้เขียนนะครับ
บ่
บ่
โอ้ยเนาะ
ขึ้นมาอย่างนี้จริงๆนะครับ
โอ้ยมาโอ้
มัน
ขักแค่นี้
ผู้ใดเนาะเห็นสามหกสองเนาะ
เอาพ่อใหญ่คือกอด
พ่อใหญ่กอดผู้
พ่อใหญ่คือกอดตะเคียน
ผู้ใหญ่กอดนี่ฮู้ว่าเขาเขียนไว้มองนี่
กอดหอมบ่บ่
กอดหอมตะเคียนบ่
กอดหอมปุ๊บตัวเลขขึ้นเลย
เออหอมหอมแล้วก็ตัวเลขขึ้น
กอดหอมปุ๊บตัวเลขขึ้นเลยพ่อใหญ่ว่า
ว้าผู้ใหญ่กอด
บ่ฮู้ว่ามีเลขอยู่นี่ซ้ำไหน
พอมากอดปุ๊บเพียแท่งที่เพิ่นเห็น
เออ
โอ้กอดปั๊บกอดปั๊บเห็นเลขปึ๊บ
สามหกสองสาม
สามหกสองเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พ่อใหญ่มาจากไสน้อนี่
หนองบัวบาน
มักหลาย
บ้านหนองบัวบาน
โอ้ยรัตนะบุตัวนี้
รัตนะ
บ้านเดียวก็บ้านนั่นเลย
โอ้เดินมากับแม่ใหญ่
เออมา
โอ้ยมาถึงก็มากอด
มาถึงมากอดได้เลขเลย
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นอย่างคือต้องกอดกอดแม่ตะเคียนเมื่อกี้นะครับ
เขาว่าให้ให้หักให้หอมเพื่อนแน่เพราะว่ามีแต่คนมาหักบ่มีคนหักคนหอมว่าซั่นก็เลยกอดหอมเพื่อนนั่นนะ
อ่า
เออ
พ่อพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เก้า
เจ็ดเก้ากอดเอ้าเลย
เนาะ กอดเอาเลขเลย
กอดเอาเลขได้เลขเลย
เลขเลยสามหกสอง
เอาเลขสามหกสองนี่ครับผมแม่พี่น้องเออ
พ่อใหญ่บ้านหนองบัวบานมาจากไกลเลย
คือได้โชคได้ลาภครับ
ให้โชคให้ลาภแล้วนะ
ท่านเพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วเนาะ
เออก็สิได้ซื้อถูกสิได้เอาผ้า เจ็ดสีมาผูกให้เพื่อนเนาะเนาะ
เอาพ่อใหญ่ พญาสี่เนี่ยเบิ้งกอดไหมแม่งกอดเท่านั้นกอดแม่ตะเคียนแล้วไหมเบิ้งโอ้ มากอด
กอด
กอดวันนี้แล้วเนาะวัน
เออ เพิ่นเด้
หอมมัน
กอดก็หอมเพิ่น
เออ
โอ้
มีแต่คนมาบ่มีคนกอดคนหอมเพิ่นว่า
มีแต่คนมาขอมีคนมาหักหอมเพิ่นเด้
เออ
ก็เลยกอดหอมเลย
ตัวเลขนี่พ่อใหญ่บ่ได้เขียนไว้ตัวเนาะ
บ่ได้เห็นเลย
บ่ได้เห็นเลขเลย
บ่
สามหกสอง
เออ
สามหกสอง เพิ่นกระซิบพ่อใหญ่บ่เพิ่นกระซิบเพิ่นบ่พ่อใหญ่คือว่าต้องต้องกอดต้องกอดเพิ่น
นั่นเด้เฒ่ายายนั่นเราบอก
อืม
เฒ่ายายนี่นี่เฒ่ายายนี่เราบอกก็มีแต่คนมาบ่มีคนกอดกันหอมบ่คนว่า
อืม
ก็เลยมากอดเรา
อืมเพิ่นมาฮอดมาเพิ่นขึ้นมาให้โชคให้หมาเนาะ
เออ
สามหกสองบ่ตา
เออสาม
นี่บ่ตัวนี้บ่
เออ
ชัดได้ติ
สัตว์ปัญญังละสามหกสอง
สามหกสอง สามหกสองเด้อครับตัวนี้พ่อใหญ่มักตอนมาก่อนพ่อใหญ่บ่ได้มาเฮ็ดมาเขียนมาตัวเนาะ
บ่ได้เห็น
มาเพิ่งจะมาเห็น
เพียงแต่คมซื่อ
สามหกสอง สามหกสองอายุอายุพ่อนี่เจ็ดสิบเก้ามันป่ะครับ อายุพ่อเจ็ดสิบเก้า
นอนดีกว่าเก่าแล้ว เป็นย่านอนดับ แม่ตะเคียน
เอา หาได้โชคได้หมานนะครับผมจะได้เฮ็ดหุ่มเฮ็ดเงาให้เพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นขึ้นมาจากน้ำแล้วให้เพิ่นก็จะให้
เป็นห่อนเพิ่นเนาะ
ครับเพิ่นฮ้อนเด้เนาะตาเพิ่นก็จะได้เฮ็ดตอนนี้เพิ่นก็บ่มีไอ้หุ่มเงาอยู่ ครับ เนาะเพิ่นก็บ่ได้มีหุ่มมีเงาอยู่เด้นี่ครับนี่ ครับเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาตากแดดไปซื่อเนาะ มาตากแดด พ่อ พ่อมักตัวใดเลขงวดนี้ ตามที่พ่อ
ผมก็บ่ค่อยเห็นนะก็ที่บ่มัก ครับ เอาแม่นมันออกมื้อนี้วะ แม่นออกมื้อนี้ติ
บ่แล้ว
โอ้วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งไปแล้ว
โอ้มื้อนี้วันยี่สิบหกเนาะ
วันนี้วันที่ยี่สิบหก
ว่าแต่สิบหกใช่ป่ะ
เอาตัวนี้เพิ่นเห็นตัวใดน้อยเนาะ
เออ หาไป
เห็นตัวใดก็บอกให้เด้อครับเด้อ เอาบอกเพิ่นครับเจ้าแม่ศรีบุญเรือง
บ่เห็น
ตัวใดครับ
คนหาซื้อไปเซล
อืม แต่คนที่ถามก่อนหนูคือกันอยู่จ้า
อ๋อเขาอยากได้
อืม
จักว่าบ่มื้อหน้าบ่ฮู้
มื้อนี้ได้ถวายดอกไม้ถวายหยัง
จ้าถาถวายแต่เช้ากันจ้ะ
อ๋อถวายแต่เช้าอ๋อนี่ผลไม้นำมาถวายเนาะ
จ้า
แล้วผู้ใดมาเขียนบนน่ะ
นั่นมันได้หุ่นได้มาเขียนเพิ่นก็บ่ฮู้
โอ้ย
ว่ามื้อเช้าข้อยซื้อมาถวายบ่เห็นไหนเออ
แล้วคุณแม่สิมักเลขหยังล่ะบ่
บอกบ่ถูก
บ่
เออผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้ามันก็เลยไปตามกระแสเสียงเขาโพดดอก
เป๊เลยติ
เป๋เลย <laughs> คือคืออันนั้นแหละได้ผู้เพิ่นโศกมาได้ว่าอันนั้นแม่น่ะเป็นได้แค่ผู้ดูแลกับปฏิบัติให้เพิ่นเออเพิ่นว่าให้เพิ่นจังซั่น
เลยเห็นสิว่าเอาหมอส่งมา
จ้าอันปู่เจ้าสมิงพายเพิ่นมามือแรกมืออันเชิญเพิ่นขึ้นมาน่ะเพิ่นก็ว่า
จะได้จึงแดงจึงคืน
เพิ่นก็เพิ่นอยากมาอยู่นำเอออยากมาค้ำมาคูนมาซอยปลดทุกข์ให้ลูกให้หลาน เออ อยากมาสร้างอยากมาหาเงินหาทองซอยลูกซอยหลานให้สร้างบุญสร้างกุศลเสริมบารมีโตเพิ่นก็ว่าซั่นล่ะเนาะเออความเพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นว่าจังซั่น
จ้า
อ๋อแล้วเพิ่นสิได้ส่งให้ตัวเลขหยังบ่
เพิ่นส่งเลขให้เพิ่นได้เลขอยู่ได้ล่ะหากแต่ว่า มือน่ะมือว่ามือนั้นน่ะบ่ได้อยู่นำเพิ่นเพิ่นเอาเดินว่าเพิ่นเอาโทรศัพท์ถ่ายไว้อยู่
อันนี้ติ
เออเออต้นนี้ละเออนี่ละนี่ละต้นนี้ละ
เลขปู่เจ้าบ่สมิง
จ้าจ้าปู่เจ้าสมิงพาย
โอ้เลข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 
จ้าต้นนี้ละนี่
ตัวนี้เนาะ
จ้า
ครับ
อ๋อศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้า
เก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดห้า
จ้า
ครับ
อ๋อนี่แล้วเพิ่นสิได้ให้ซื้อเยอะบ่
เพิ่นว่าเพิ่นให้ซื้อเพิ่นให้โชคแล้วนี่เพิ่นว่า
ให้ให้ให้ซื้อให้โชค
จ้า
อืม
เพิ่นให้โชคแล้ว
ชื่อชื่อแม่หยังน่ะ
จ้ะ
ชื่อแม่อะไรนะ
เพิ่นซื้อแม่แม่ศรีบุญเรืองเพิ่นว่า
แม่ศรีบุญเรื่อง
จ้าเพิ่นว่าเพิ่นซื้อแม่ศรีบุญเรือง
แม่ศรีบุญเรื่อง
จ้า
เพิ่นอายุจักปีแล้วได้ถามบ่
บ่นี่นี่อายุเพิ่นก็อยู่นี่อยู่นำอันนี้ล่ะนี่
อ๋อ
ตัวตัวนี้
เก้าร้อยเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าปี
จ้า จ้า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 
อันนี้น่าจะเป็นอายุเพิ่นเนาะ
อายุเพิ่นนี่อายุ
อันนี้คือเป็นอายุเจ้าแม่ตะเคียนศรีบุญเรือง
อันนี้ติ
แม่นครับ
อันนี้เป็นอายุ
สาม
เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม
ครับ
อายุ
อันนี้อันนี้
อายุ
เป็นพี่สาว
อ๋อเป็นพี่สาวเพิ่นนี่ยังบ่ได้ขึ้น
ยังพันได้ขึ้น
เก้าร้อย
เก้าเจ็ดสิบห้านี่พี่สาว
พันได้ขึ้นกำลังสิตามมา
อันนี้พี่สาว
กำลังจะตามมา
อันนี้
ยังมีศูนย์เก้าเจ็ดนี่
อันนี้ศูนย์เก้าเจ็ดเป็นไอ้ของร่างทรง
อ๋อเลขเลขเพิ่นให้เลขอ๋อร่างทรงให้เลข
แต่มือมือแรก
ครับ
ครับครับ
ครับครับอ่ะผู้ใด
ขอบคุณ
สิมักก็เอาเบิ่งเด้อเนี่ยครับ
นี่เราบ่ฮู้เด้
โอ้ยมันขึ้นขึ้น
ห้าศูนย์หนึ่งแปด
ขึ้นชัดเลยนะนั่นเออ
เพิ่นเอาส่งมาให้ที่นี่
เออ
พ่อแม่พี่น้องผมว่าเลขตัวนี้แท้
เลขตัวไหน
ห้าศูนย์หนึ่งแปด
เลขตัวนี้
ให้ตัวใด
ห้าศูนย์หนึ่งแปด
ตัว อยู่หมวกนี่
ห้าศูนย์หนึ่งแปดเด้อครับอยู่กล้วย
เห็นแดงจุงคืงเลย
ๆผมว่าเลขนี้
เอาขอให้สามตัวตรงๆเด้อคนจะได้มาตั้งศาล
แม่เจ้าแม่ตะ
อ๋อนับเบิ่งดีๆฮะเทียนเทียนกี่เล่มเนี่ยครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกดอก
นั่นสิบหกดอกอันนี้เด้อ
ตัวนี้ตัวนี้
เลขอยู่กล้วยห้า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่เก้าหรือว่าหนึ่งแปดเนาะ
สิบ
สิบกับสิบ
นี่เนาะ
ตัวนี้ไหลไป
อันนี้สิบเล่ม
จ้า
อันนี้สิบหก
จ้า
นั่นไปแล้วห้อง
ไว้แชร์แล้วก็กดติดตามเด้อสาธุสาธุ
อันนั้นเจ้าแม่ศรีบุญเรือง
เจ้าแม่ศรีบุญเรือง
จ้า
นี่บ่เอ๊ะตัวเลขของที่เพิ่นลงลงเพิ่นได้ตัวใดครับที่ว่า
เพิ่นได้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
จ้าศูนย์เจ็ดเก้า
อ๋อศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์เนี่ยก็ศูนย์เก้าเจ็ดบ่บันหนึ่ง
จ้า
ครับศูนย์เก้าเจ็ดเออศูนย์เก้าเจ็ดเนาะครับอ่ะขอบคุณหลายขอบคุณหลายคุณหลายครับ
เออหาศูนย์กับหนึ่งแปด
โซโล่เลยนี่
ห้าศูนย์กับหนึ่งแปดนี่นะอยู่กล้วยนี่นะ
จ้า
ห้าศูนย์หนึ่งแปดโอ้ยกล้วยกันกล้วยมีจากหน่วยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่หน่วย
สิบสี่หน่วย
ครับ
คูณคูณอีกสี่เป็นแปดสิบแปด
เอาพี่น้องเด้อ
เออ
กล้วยปีนี้มีอยู่สิบแปดหน่วย เอาเก่าใส่เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งสี่เพราะว่าสิบสี่หน่วยเด็กกล้วยนี่มีสิบสี่หน่วยเอาพี่น้อง
เอาผู้บ่าวกอดอ่าหกสอง
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ก็ดัง
ซื้อมาบ่เห็นเลย
ว่าเห็นบ่แม่
บ่บ่เห็น
ว่าเห็นตัวเลขอยู่ในกล้วยเนี่ย
มาถวายก็บ่เห็นมันกำลังเขามาอีกรอบสองนี่มาเห็นนี่
อืม
สู้เห็นบ่เยอะ
เอ้ากันนั่นนี่เบิ่งก่อนน่ะเห็นบ่ซั่น
บ่สู้เห็นบ่วังเขามาที่แหลม
บ่บางคนเอากล้วยมาถวายบ่เห็นเออ
เอามาเมื่อเช้านี่
เออข่อยก็ซื้อมามื้อเช้าไปซื้อวันเปื่อยบ่ได้นี่
น่ะ
เออ ก็บ่เห็นหยังเลยล่ะ
กล้วยมีสิบสี่หน่วย แต่ว่าเห็นเลขอยู่นี่ห้าศูนย์กับหนึ่งแปด